สวัสดีค่ะ บริษัทภะกาดะนะคะ วันนี้เราจะนำเสนอสินค้านะคะ เป็นรถเกี่ยวเล็กนะคะ รุ่นรองกระสอบรุ่น2แถวนะคะรองกระสอบกับอุ้มนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น2แถวอุ้ม2แถวรองกระสอบนะคะ ขอโทษที ตัวนี้นะคะ รุ่น EE 2นะคะ ตัวนี้ก็พร้อมจำหน่ายแล้วนะคะ ก็ช่างก็เช็คระบบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ราคา 58,000 นะคะ เครื่อง EE 2นะคะ ตัวนี้ 58,000 ส่วนตัวนี้จะเป็นคูโบต้านะคะ R1 11 นะคะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นรองกระสอบนะคะ2แถว ตัวนี้ก็ 55,000 นะคะ ราคา 55,000 นะคะ รองกระสอบเช็คพร้อมใช้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นยัมม่านะคะ CA8 นะคะ ตัวนี้ก็รุ่นรองกระสอบนะคะ ราคาก็อยู่ที่ 55,000 นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคา3คันนี้ราคาเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็เช็คให้พร้อมใช้แล้วนะคะ รุ่น2แถวนะคะรองกระสอบราคาประหยัดนะคะสำหรับ ลูกค้าที่มีนาไม่ถึง10ไร่นะคะ3ไร่5ไร่นี่เกี่ยวของตัวเองได้สบายค่ะ ราคา 55,000 นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นของมิตซูนะคะ ตัวนี้8แรงม้านะคะ ตัวนี้ราคา 50,000 บาทนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เราก็เช็คให้พร้อมใช้นะคะ ทุกอย่างแล้วนะคะ ของเหลว ตัวนี้ราคา 50,000 นะคะ จะเป็น MC 99แรงม้านะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 50,000 นะคะ ต่อมาก็จะเป็น2แถวนะคะ อุ้มนะคะ ตัวนี้จะเป็นของคูโบต้า R1 171 นะคะ เครื่อง 17 แรงม้า2แถวนะคะ ตัวนี้สไลด์คอเกี่ยวได้นะคะ ตัวนี้ราคาขายอยู่ที่ 128,000 นะคะ ตัวนี้ สินค้าพร้อมขายนะคะ ตัวนี้จะเป็น2แถวอุ้มนะคะ R1 171 นะคะ ชั่วโมงทำงานไม่มากนะคะ ชั่วโมงทำงานก็จะอยู่ที่430 ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ นะคะ ก็จะเป็น2แถวอุ้มนะคะ กระทัดรัดนะคะ อันนี้เป็นรถ ครัวเรือนนะคะ เราจะนำเสนอรถครัวเรือนก่อนพวกประมาณ2แถวอุ้มกับ2แถวรองกระสอบนะคะ จะเหลือแค่นี้เองนะคะ ตอนนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นของ CA 140นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น2แถวอุ้มนะคะ ชั่วโมงทำงานอยู่ที่493 ชั่วโมงนะคะ ราคา 125,000 บาทนะคะ ก็เช็คระบบพร้อมแล้วนะคะ เรียบร้อย ก็จะเป็นอันนี้จะเป็นอุ้มนะคะ อุ้ม2แถวแล้วเหลือแค่นี้เองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นของอิเซกินะคะ2แถวอุ้มเหมือนกันนะคะ ตัวนี้16แรงม้านะคะ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 120,000 นะคะ ชั่วโมงใช้งานก็อยู่ที่556 ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ ก็ช่างก็เก็บงานให้เรียบร้อยก็พร้อมนะคะ ตัวนี้2แถวอุ้มจะเหลือแค่นี้เองนะคะนอกนั้นติดจองอยู่จะเหลือแค่3คันนี้นะคะ ที่เหลืออยู่นะคะ ลูกค้าสนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ บริษัทก็ตั้งอยู่ที่สุพรรณบุรีนะคะ เราเช็คให้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกจุดนะคะ คือเช็คเราเช็คให้พร้อมใช้อะค่ะ ลูกค้านะคะ เอาไปใช้งานไม่ได้เราเปลี่ยนคันใหม่ให้นะคะ ที่ร้าน นะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ด้านหลังของรุ่นรองกระสอบนะคะ ตัวนี้ 50,000 นะคะ ตัวนี้ 55,000 นะคะยัมม่า ตัวนี้นะคะ 55,000 ตัวนี้คูโบต้านะคะ ราคา 55,000 นะคะ R1 171 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของยัมม่าเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็ 55,000 นะคะ ตอนนี้รถเล็กเหลืออยู่แค่นี้เองนะคะ ก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่คันเองนะคะ นอกนั้นก็จะเป็น3แถวขึ้นไปแล้วอะค่ะ นี่นะคะ ก็สนใจสอบถามเข้ามาเบอร์เพจได้นะคะ ก็จะเป็น 0809419799 นะคะ นี่นะคะ สภาพแล้วก็เก็บรายละเอียดนะคะ ให้พร้อมใช้งาน นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นนี่นะคะ R1 171 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น CA 140 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น อิเซกินะคะ 216 ด้านหลังนะคะ นี้จะเป็นด้านหลังนะคะ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ อุปกรณ์ครบทุกคันค่ะ รับประกันการใช้งานนะคะ โดยรวมนะคะ เช่นก็พร้อมใช้ ก็สนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ เบอร์เจก็เป็น 0816149462 นะคะ ส่วนเบอร์แอดมินเพจก็เป็น 0809419799 นะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ก็เหลืออยู่ไม่กี่คัน ก็เดี๋ยวเจ๊จะไลฟ์สดนะคะ ทีละคันทีละคันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ช่างก็เช็คเต็มระบบกันแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นเล็กนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูภายในนะคะ รุ่นตระกูลพวก3แถวขึ้นไปนะคะ อันนี้ช่างเราก็อยู่ช่องเช็คตรวจเช็คกันอยู่นะคะ อันนี้เป็นการตรวจเช็คสภาพนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็พร้อมจำหน่ายนะคะ เช็คเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นพวกตระกูล3แถว นี่นะคะ ราคาก็ไม่แรงนะคะ ตัวนี้3แถวนะคะ เครื่อง31แรงม้านะคะ ตัวนี้น่าจะขายอยู่ประมาณแสนกลางๆนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น5แถวนะคะ 560 ไม่มีตู้แอร์นะคะ ตัวนี้เครื่องอยู่ที่5แถว60แรงม้านะคะ ตัวนี้เราขายอยู่ที่ 250,000 นะคะ ตัวนี้นะคะ มีชุดเกี่ยวข้าวลมนะคะ 5แถว หน้าเกี่ยวกว้าง 1.80 เมตรนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น4แถวนะคะ 4แถว33แรงม้า ตัวนี้ขายอยู่ที่ 180,000 นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น4แถวนะคะ มีชุดเกี่ยวข้าวล้ม นะคะ ตัวนี้เครื่อง55แรงม้านะคะ อยู่ที่ 230,000นะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ 230,000ก็เช็คเก็บงานให้ทุกตัวนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นแจแปน6นะคะ มีชุดเกี่ยวข้าวล้มนะคะ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 280,000นะคะ ชั่วโมงทำงานก็อยู่ที่900กว่าชั่วโมง รถที่ร้านเรานะคะ น้อยมากนะที่จะเกิน1,000ชั่วโมงนะคะ อันนี้เราก็เก็บสี ทำหลังคาให้นะคะ เรียบร้อย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น680นะคะ6แถวเครื่อง80แรงม้านะคะ ตัวนี้ขายอยู่ที่ 280,000นะคะ ตัวนี้มีชุดเกี่ยวข้าวล้ม ตัวนี้เราก็ลองระบบเกี่ยวเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ6แถวนะคะ เครื่อง80แรงม้านะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น4แถวรุ่นพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้จะเป็นใหม่หน่อยนะคะ รหัส447นะคะ47แรงม้า ตัวนี้เราขายอยู่ที่ 280,000นะคะ ตัวนี้สวยเลยค่ะ ไปเกี่ยวมาเรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์ครบสมบูรณ์นะคะ ทุกตัว ส่วนตัวนี้จะเป็น DC 80นะคะ6แถวนะคะ เครื่อง80แรงม้า ตัวนี้เราก็ลองระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าเกี่ยว2เมตรนะคะ ตัวนี้ เราขายที่ 280,000นะคะ รุ่นพวงมาลัยยาม่านะคะ DC 80พิมพ์นิยมนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น698นะคะ ตัวนี้ อยู่ที่ 350,000นะคะ แล้วก็เป็นมิตซูนะคะ ตัวนี้มิตซู60แรงม้า นะคะ ตู้แอร์60แรงม้านะคะ ตัวนี้ก็ขายอยู่ที่300,000ประมาณ 300,000นิดๆนะคะ ไม่เกิน 350,000ตัวนี้นะคะ6แถวชุดเกี่ยวข้าวล้มนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตู้แอร์อีกนะคะ ตัวนี้หน้าเกี่ยว5แถวนะคะ ประมาณ1.80 เมตรตัวนี้เครื่อง60แรงม้าตู้แอร์นะคะ ตัวนี้เราขายอยู่ที่ 298,000นะคะ ราคาไม่เกิน 300,000นะคะ ตู้แอร์ นี่นะคะ5แถว60แรงม้า ทุกตัวเราเช็คระบบนะคะ ให้ทุกตัวเก็บงานนะคะ เช็คเสร็จเราจะเก็บสีนะคะ เก็บสีเสร็จก็จะพร้อมจำหน่ายลูกค้านะคะ อันนี้เป็นโซนที่ช่างเราเช็คนะคะ เตรียมพร้อมฤดูกาลนี้นะคะ ฤดูกาลที่แล้วแทบจะไม่พอขายฤดูนี้เราก็เลยเอามาตุนรถเกี่ยวไว้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็รอเช็คนะคะ ก็จะเป็น SR35 นะคะ แล้วก็3แถวนะคะ ตัวนี้ SR21 นะคะ เครื่อง21แรงม้า เนี่ยค่ะ เราก็ถอดกันทุกคันนะคะ เราจะถอดแบบนี้นะคะ ถอดเช็คช่วงล่างนะคะ ลูกปืนทุกคันนะคะ ตัวไหนลูกปืนเสีย ลูกปืนสึกลูกปืนคอนนะคะ อันนี้เข้าช่องรอตรวจอยู่นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตู้แอร์ นี่ก็เข้าช่องนะคะ เช็คหม้อน้ำค่ะ นะคะ ก็จะมีช่างเราก็จะเช็คหม้อน้ำนะคะ เช็คแอร์สายพานนะคะ แล้วก็จะเป็นคันนี้นะคะ คันนี้ก็จะเป็น8แถวรถดำนานะคะ เราก็เช็คช่วงล่างอยู่นะคะ ตัวนี้เฟืองข้างในรูดนะคะ เราก็ทำการเช็คกันแบบนี้นะคะ ก็จะถอดเช็คอย่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถดำนารถเกี่ยวนะคะ เดิมๆมาเป็นแบบนี้นะคะ ช่วงล่างนี้สำคัญเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวรถดำนานะคะ ตัวนี้จะเป็น8แถวคูโบต้านะคะ เครื่องดีเซลนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ แม่ค้ายังไม่ได้ลงเพจขายเพราะว่าเรารออะไหล่อยู่นะคะ ตัวนี้สามารถพับแบ่งครึ่งได้นะคะ ตัวนี้ หัวคู่สีส้มนะคะ ก็จะเป็นมิตซู85นะคะ ตัวนี้เราก็เช็คช่วงล่างอยู่นะคะ สายพานเราก็เปลี่ยนแทบจะรอบคัน ตัวไหน สายพานที่มันสึกหรอนะคะ เราพยายามเปลี่ยนให้ลูกค้าแทบจะทุกเส้นนะคะ สายพานเราก็ไม่ได้ใช้ของนมเนนะคะ เราใช้ของเบนโดเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ เราก็ไม่ได้บวกเพิ่มนะคะ เพราะเราเช็คให้พร้อมใช้งาน นี่นะคะ ก็ตอนนี้สินค้าเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวฤดูกาลนี้จะไม่ทันลูกค้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น3แถว ตัวนี้รอช่องเช็คนะคะ เข้าช่องตรวจเช็คนะคะ ตระกูลนี้จะรอตรวจเช็คนะคะ ยังเจ๊ยังไม่เสนอราคา ตัวไหนที่เจ๊เสนอราคาไปแล้วนะคะ หรือพูดเรื่องราคาไปแล้ว ตัวนั้นคือพร้อมจำหน่ายให้ลูกค้านะคะ ส่วน3คันที่จอดเซ็ต แถวนี้นะคะ เรารอเข้าช่องนะคะ ตรวจสภาพอีกทีหนึ่งนะคะ เช็คระบบแอร์ช่วงล่างนะคะ ระบบไฟ ระบบมอเตอร์ต่างๆ ระบบท่อนะคะ ระบบแอร์ นิ้วสายพานนะคะ อันนี้กำลัง ตรวจเช็คอยู่นะคะ อันนี้ก็อยู่ระหว่าง รอเช็คอยู่นะคะ ตรวจสภาพเช็ค พอเช็คเสร็จเราก็จะมานั่งไล่เก็บสีให้ลูกค้านะคะ เราก็จะถอดมีแทบทุกตัวนะคะ ก็จะเช็คเป็นคันๆไปนะคะ ตัวนี้ก็รอตรวจสภาพอยู่ นะคะ ก็สนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ ก่อนฤดูเก็บเกี่ยวนี้นะคะ ก็ตอนนี้ที่ร้านจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ก็ราคาที่เสนอไปก็คือพร้อมจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ วันนี้เจ๊รีวิวเฉพาะรถเกี่ยวข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักอีกสักวันสองวันนี้เจ๊จะมารีวิวสินค้าที่จะขายอีกรอบนึงนะคะ ก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้เองนะคะ นี่ก็เก็บงานเรียบร้อยนะคะ เตรียม พร้อมลูกค้ามาจับจองเป็นเจ้าของนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะสภาพ นะคะ เช็คเก็บงานให้เรียบร้อยแล้ว ก็สนใจสอบถามเข้ามาได้ค่ะจับจองได้นะคะเดี๋ยวหน้าเกี่ยวแล้ว จะไม่พอขายนะคะ สินค้าตัวไหนถ้าเจ๊เรามั่นใจนะคะ เราจะทำการเปิดขายนะคะถ้าไม่มั่นใจนี่เราจะไม่ลงโพสต์ขายนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าสินค้าที่ลูกค้าจองไว้นี่จะใช้งานได้หรือไม่ได้นะคะถ้ามีความมั่นใจนะคะเทสเสร็จ เดินระบบเสร็จเรียบร้อยเราถึงจะเปิดการขายนะคะ พอลูกค้าซื้อของก็นะคะมั่นใจอยากให้สินค้าใช้งานได้ นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นราคาหลักหมื่นนะคะตัวนี้4ตัวนี้เหลืออยู่4ตัวนี้นะคะ แล้วก็เหลือแค่2แถวอุ้มก็ยังมีแค่นี้นะคะ ก็สนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะบริษัทภะกาดะเราก็ย้ายมาอยู่ที่สุพรรณบุรีนะคะอำเภอศรีประจันนะคะ ตำบลปลายนา ก็เบอร์แอดมินเพจนะคะก็จะเป็น 0809419799 นะคะ เบอร์เจก็จะเป็น 0816149462 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่างเราด้วยนะคะจะได้ มีกำลังใจเช็คนะคะสินค้ามีคุณภาพให้ลูกค้าใช้งานนะคะราคาประหยัด นะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเจ๊จะมาไลฟ์อีกทีหนึ่งสินค้าทั่วไปนะคะ นี่นะคะ อันนี้ราคาหลัก50,000นะคะอันนี้50,000 บาทนะคะ ตัวนี้55,000นะคะ นี่ก็55,000นะคะ นี่ก็55,000นะคะ อยู่4คันเหลืออยู่แค่4คันนี้นะคะหลัก50,000 2แถว นะคะโอเค นั่นก็ขอบคุณมากๆนะคะลูกค้าฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอให้ทุกคนโชคดี เฮงๆรวยๆตลอดปีนี้นะคะ สวัสดีค่ะ